บายดีไหม ฉางเกอคิดถึงท่านมาก พรุ่งนี้ฉางเกอจะต้องไปทำงานใหญ่ จะสำเร็จหรือล้มเหลวยากอย่างรู้ แต่ฉางเกอไม่มีทางอื่นแล้ว แม้แต่ตระกูลเว่ยก็ยังสวามิภักดิ์ต่อหลี่ซื่อหมิน ฉางเกอไร้ที่พึ่งพิงแล้ว มีเพียงแค่ลองเสี่ยง ตราไทจือเดิมทีแล้วเป็นของท่านพ่อ ฉางเกอหวังว่าจะใช้มันรวบรวมอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาท่านพ่อเพื่อล้างแค้นให้ทุกคนในตงกง แต่หากท่านแม่ยังอยู่ จะต้องกล่าวโทษว่าข้าทำการบุ่มบามใช่ไหม ท่านวางใจได้ ฉางเกอจะปกป้องตราไทจืออย่างดี จะไม่ให้ตกอยู่ในมือของคนเลว
มองจากด้านหลังเจ้าดูโดดเดี่ยวเช่นนี้ทำไม มีเรื่องในใจเหรอ
ไม่มีอะไร แค่ชมจันทร์เท่านั้น
งั้นเหรอ ยังคิดว่าเจ้าเสียใจเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปที่จวนผู้บัญชาการซะอีก
อาจุนล้อข้าเล่นแล้ว ข้าเพียงแค่เดินผ่านไปเท่านั้นจริงๆคนที่ต่ำต้อยเช่นข้า ไหนเลยจะกล้าตีเสมอกับผู้สูงศักดิ์ของโจรผู้บัญชาการ
ต่ำต้อยอย่างนั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าครั้งแรกที่เจ้ากับข้าพบกัน เจ้าดูห้าวหาญให้เขิมขนาดนั้น เป็นเพียงแค่คนต่ำต้อยจริงๆเหรอ
อาจุน เจ้าคุ้นชินกับการไม่เชื่อใจคนใช่ไหม การระแวงสงสัยใครสักคนมันเหนื่อย จากนี้ ข้าจะไม่ถามที่มาของเจ้า เจ้าก็อย่าถามถึงอดีตข้าเลย ดีไหม
ไม่ดี
เช่นนั้นไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
ดื้อรั้นเอาการนะ หากเจ้าไม่อยากพูด งั้นข้าก็จะไม่ถาม แผลหายดีหรือยัง
เป็นผู้ชายเจ็บเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร
ผู้ชายเหรอ ผู้ชาย เจ้าว่าเราสองคนเป็นชายมาชมจันทร์อยู่ที่นี่ ไม่กระดากไปหน่อยเหรอ
เดิมทีแล้วพระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความกลมเกลียว มองจันทร์ยามที่อยู่ต่างเมืองก็จะคิดถึงบ้านเกิดของตัวเอง มีอะไรน่าแปลกกันล่ะ
ดวงจันทร์ของจงหยวนมีอะไรดี ทิวทัศน์ที่เผาทุ่งหญ้าต่างหากที่งดงาม
เจ้าเคยไปเผาทุ่งหญ้าเหรอ
แค่ผ่านไปทำการค้า
ก็จริง พ่อค้าอย่างอาจุน คงเคยไปมาแล้วหลายที่ เห็นทิวทัศน์มามากมาย ก็คงไม่สนใจทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่โยโจนี้ อยากไปลองเห็นที่เผาทุ่งหญ้าจริงๆท้องฟ้ายามค่ำคืนที่นั่นคงจะงดงาม
เจ้าอยากไปเผาทุ่งหญ้าเหรอ
ข้าคงจะ ไม่มีโอกาสนี้แล้วล่ะ อ๋อ จริงสิ อาจุนทำการค้าอะไรที่โยโจเหรอลำบากไหม
สำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิต
ข้าไม่เชื่อฟ้าลิขิต ข้าเชื่อเพียงการกระทำของคน คิดไม่ถึงจริงๆว่าอาจุน ยังเชื่อในชะตาด้วย
การกระทำของคน น่าสนใจ14พูดถูก ข้าเสียมารยาทไป
แต่อาจุนเป็นพ่อค้า คิดไม่ถึงว่าจะสนใจเรื่องอาวุธด้วย ทั้งฝีมือยังฉกาจเช่นนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์คือผู้ใดงั้นเหรอ
ข้าเรียนเอาเอง ข้ากำพร้าพ่อแม่แต่เล็ก ตั้งใจฝึกฝนทักษะเหล่านี้ ทำเพื่อมีชีวิตรอดต่อไป
อาจุนเป็นคนมีพรสวรรค์ ไม่เหมือนข้าอาจารย์ข้า
หากเหนื่อยแล้วก็พักสักหน่อยเถอะ
ไม่ ข้าทำได้เจ้าค่ะ
ยืดเอวให้ตรง ลุกขึ้น ฝึกอีกที
ตำหนักตรงกง
ช้างเกอไม่มีสิ่งใดตอบแทนในเมื่อมีดสั้นหยงหนิงนี้ข้าชนะมันมาด้วยตนเองย่อมต้องมอบให้แก่ท่านอา
ในที่สุดหยงหนิงน้อยก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
สักวันหนึ่งข้าจะเอามีดเล่มนี้ ปลิดชีวิตฆาตกรที่พรากชีวิตท่านแม่ข้าไปด้วยตัวข้าเอง
ดูเสร็จแล้วก็คืนให้ข้าเถอะ
ใจแคบจริงๆ
น้ำเสียงของเจ้านี่ เหมือนอิสตรีซะจริงนะ
ไม่ดูแล้วไม่น่าสนใจ
อ๋อฮึบ เจ้าควรกินเนื้อให้มากหน่อยผอมเกินไปแล้ว
เจ้าไม่ต้องมายุ่ง
อาจารย์ทำไมท่านยัง ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นพวกท่านต่อกันเลยเหรอ
วันนี้ ขอบคุณ14ที่อยู่เป็นเพื่อน
อาจารย์ ทำไมพ่อค้าคนนั้นก็อยู่ด้วย
ไม่ต้องยุ่งนะรีบไปนอน
เอ้ย
14ที่จริงแล้วทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่เผาทุ่งหญ้าก็ไม่ได้งดงามอย่างที่เจ้าคิดหรอก
ในที่สุดก็มาถึงเมืองโยโจแล้วข้าว่าเช่นนี้ดีไหม คุ้มกันองค์หญิงไปที่เรือรับรองก่อนแล้วค่อยไปพบเจ้าที่จวนผู้บัญชาการ
คุณชายเว่ยต่างหากที่เป็นทูตพิเศษแห่งฉางอาน ข้าจะสำคัญอะไร แต่ที่คุณชายเว่ยคิด เกรงว่าจะไม่ใช่คุ้มกันองค์หญิงแต่จะหลบเลี่ยงข้าไปหาจิ้นจู่ผู้นั้นใช่ไหม
เหตุใดถึงใส่ความกันแบบนี้ ข้าไม่คุ้มกันองค์หญิงหรือว่าเจ้าจะคุ้มกันเหรอ
ข้าคุ้มกันแล้วจะเป็นอะไร
ในเมื่อเจ้าเอ่ยปากแล้ว ฉะนั้นข้าจะสั่งให้เจ้า คุ้มกันข้าข้างกายตลอดเวลาห้ามไปไหน ท่านทูตว่าจะแย้งอะไรหรือไม่
ขอรับ ในเมื่อเป็นคำสั่งองค์หญิงเช่นนั้นก็เอาตามนี้เถอะ คงต้องรบกวนพี่ห้าวเขียนจดหมายไปให้ทางฉางอันแจ้งข่าวขององค์หญิงต่อไท่จือ เพื่อไม่ให้ไท่จือเป็นกังวลพรุ่งนี้เวลานี้พวกเราพบกันที่ประตูใหญ่ทางตะวันออก
ไม่ต้องพูดมาก เจ้านำองครักษ์ไปให้หมดเพื่อประกันว่างานใหญ่จะสำเร็จ องครักษ์พวกนี้แค่ดูก็รู้ว่าเป็นทหาร หากข้ากับองค์หญิงนำไปด้วย จะเป็นการสะดุดตาเกินเหตุ ข้าจะคุ้มกันองค์หญิงไปที่เรือนรับรองแต่รบกวนองค์หญิงทรงขี่ม้าไปเอง
จะต้องรั้งเจ้านี่ไว้ให้ได้
ด้วยวิธีการเดินขององค์หญิงนี้ ฟ้ามืดก็คงไม่ถึงนะ
ข้าเป็นองค์หญิงเจ้าจะต้องฟังข้าสิ
พะยะค่ะ เช่นนั้นก็เดินเล่นให้พอใจเลย ไป
เฮ้าตัว ทำไมเจ้าไม่รอข้าล่ะ
องค์หญิงจับให้แน่นนะ ถ้าตกลงไปจะโทษข้าไม่ได้จ้า จ้า